วันนี้เรามาดูกันนะครับ มี คนสงสัยว่ามันจะกินน้ำมันมากหรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมกดนี่ให้ดูเลยเนี่ย วิ่งประมาณนี้แหละ อันนี้ผมใส่ของกลับแล้วนะ ของกลับจากบางปะอิน เมื่อเช้าผมมานี่มันมันขึ้นประมาณ ห้าจุดสี่ เลยนะ ตอนขากลับนี่มันหนักแล้ว ตัวเลขมันจะลดเร็วมาก ถ้าหนักๆแบบ ลากลูกด้วยนี่ก็ประมาณ ลดไปถึงสามสี่สามห้าครับ ประมาณนี้แหละ ก็วิ่งปกตินะ ถ้าวิ่งประมาณหกสิบนี่จะประหยัดมากเลย แต่ถ้าลากลูกด้วยอ่ะมันจะประมาณเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละก็ประมาณนั่นแหละ สามหนึ่งสามสองประมาณนี้แหละ แต่ถ้ารถเปล่าเอ้ย ถ้าตัวเดียวอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้วิ่งหกสิบนะ รอบเครื่องก็ประมาณนี้ หกเจ็ดร้อยรอบประมาณนี้แหละครับ น้ำมันก็เติมปกติทั่วไปนะครับ บี สิบ ก็ได้ บี ยี่สิบ ก็ได้แล้วแต่ ช่องไหนว่างผมก็เข้าช่องนั้นแหละ คันนี้ก็ใช้มาประมาณสักปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ยังใช้ปกติดีอยู่ แต่ทีแรกๆตอนที่ประกอบ แรกๆอะ คิดว่ามันจะกินน้ำมันนะ แต่ประกอบเสร็จวันแรกเลย วันแรกเลยเอารถไปลองนะ เอารถไปลองอ่ะ ไอ ตัวเฟืองท้ายอ่ะมันเป็นเฟืองท้ายอะไรอ่ะ ประมาณเจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้าอะไรประมาณนี้แหละครับ พอเข้าเกียร์สิบสองแล้วอ่ะเข้าเกียร์สิบสองแล้วมัน รอบแบบถึงขีดเหลืองเลยนะ วิ่งได้แค่สี่สิบ ก็ต้องไปหาเฟืองท้ายใหม่อีก แต่อันนี้มันเป็นเฟืองท้ายของมันเลยนะ เฟืองท้ายจับคู่กับเกียร์ลูกนี้เลย รุ่นนี้มันจะมีสิบสองเกียร์ มีสิบหกเกียร์ด้วยนะ แต่เขาบอกสิบหกเกียร์จะประหยัดกว่านี้ แต่ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ใช้สิบสองแล้วก็ประหยัดอยู่ ประหยัดมากเลย เนี่ยเขาวิ่งอยู่ประมาณแค่นี้แหละครับ แต่คันนี้ไม่ได้รีไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็เดิมๆเลย รีแล้วควันดำด้วย มีปัญหาด้วย ก็ประมาณนี้แหละ นี่ผมก็ขับช้ามากเลย ปกติผมจะขับประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ วันนี้ถ่ายวิดีโอมันต้องช้าๆหน่อย เดี๋ยววันไหนถ้าผมว่างๆนะผมจะไปถ่ายเครื่องให้ดู สวยมากเครื่องคันนี้ คันนี้เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับ เป็น เป็นมอเตอร์คุมนะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น เป็น วี จี เอส อ่ะ มันจะเป็นกระบอกลมอะครับ กระบอกลมมันจะไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ ไฟฟ้าเขาเรียกอะไรนะ วี เอ็น เหรอ ใช่ใช่ประมาณนั่นแหละ ช่างเขาบอกมา บอกไฟฟ้ามันจะประหยัดกว่า วี จี เอส แต่คงประหยัดกว่าไม่มากหรอก นิดหน่อยอันนี้ประกอบก็ช่างเจนนะครับ ช่างเจนประกอบให้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เม้น เม้นไม่ได้นะครับ ไฟก็ช่างไฟก็บางใหญ่นะครับ บางใหญ่ไวริ่ง ติดต่อมาได้เหมือนกันแต่เฟืองท้ายนี่ผมไปได้ที่ไหน ที่ ที่จังหวัดกาญมั้ง อู่ใหญ่ครับอู่นั่นนะ ก็เหมือนก็เขาก็ให้คำปรึกษาดีด้วยที่นั่นนะ บางเดะนะครับ บางเดะสายเลือดมุสลิม เฟซบุ๊ก เขา มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับรอบนี่ติดต่อไปได้เลย เรื่องรอบเฟืองท้ายนี่เขาเป๊ะมากเลย ที่นั่นนะ ก็เนี่ยก็ขับประมาณนี้แหละ แต่มันช้านะ มันสำหรับผมมันช้า เพราะผมขับประจำผมจะขับเร็วกว่านี้หน่อย สำหรับ เอฟ ซี ผมนะครับ ที่ คอยติดตามคันนี้อยู่นะครับ เม้นบอกผมได้ เดี๋ยวผมส่งไฟไปให้ ไฟราวข้างอะ ส่งไปให้ฟรีๆเลย ก็ผมซื้อมาวางอยู่ที่บ้าน น่าจะ สามสี่ชุดมั้ง ติดต่อผมมาเลยนะ ถ้าไม่ติดต่อไม่ได้นะ ไม่ได้ไฟนะครับ ผมรู้ว่าพี่รอดูอันนี้อยู่ พี่ติดต่อมาเลย เดี๋ยวผมส่งไปให้ นี่แหละไฟราวข้างที่ผมใส่อยู่นี่แหละ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เอซังครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เราไปดูเครื่องกันดีกว่า ดูเครื่องดูระบบเบรกคันนี้กัน คันนี้เป็นเบรกลมล้วนหมดเลยนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ เอซังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ